แม่แม่
ที่อันใส่อันดอกไม้นะแม่จะเป็นหูสีสมๆมันคืออหยังสักอย่างนี่ล่ะบ่คือจังแบบเขาเอาอหยังไปห้อย
บ่บ่ไอ้เปียกจะเห็นอันลูกปั้นที่เขาตั้งไว้รอกกโพในทางนั่นบ่
คือจังเขาเอา พวงมาลัยไป ไปห้อยศาล
สาธุเด้อผู้ใดว่าผู้ขาให้ค่ะมันเหม็น
ว่า พี่แบงค์ว่าไงพี่แบงค์นิ่งเลย
ซูเมอร์นี่เศร้ามาไผกับหมิน เต้นอยู่บนขึ้นเหงื่อแตกว่าสันไผบ่เหม็นให้มาดมเบิงลองพิสูจน์กินดูสิ แล้วจะรู้ว่ากลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
แม่จำได้ว่ากินอีหยังก็ว่ากินอีหยังวะเฮ้ยกินมากินง่ายฉันใส่แล้วที่ว่าอ่าแล้วมันใกล้ดม
อันไหนซูชิบ่
มันหืน
อหยังวะโอ้
มันชื่อหยังมาวะตอนนั้นเนี่ย
มันเหม็นหืน
อ๋อ อันนั้นมาล่า
เออ มาล่ะ มันเหม็นคือมันเหม็นน่ะ มันเหม็นน่ะ มัน มันเหม็นหืนหืน
บ๊ายบายค่ะ
มันเหม็นเอือบเอือบ
เอาคุณพ่อแปดนาทีแล้วบ๊ายบายค่ะบอกอยู่เดี๋ยวพ่อแปดนาทีแล้วพ่อแม่เขาก็เริ่มต้นได้สองนาที
จบค่ะ
จบค่ะพ่อนะ
ผมก็กำลังจะจบข่าว
เออเอาท่อนเนาะเออจบค่ะเออ
จบไปแล้วจบเลยต่อแม่
คุณนะ อะไรอีกอย่างเราคนที่เอสดี
พ่อแม่เลาเอาให้ เจอกันมาโนนสะแบก
บอกว่าจะเจอกันน้องค่าย
ปั่นไปหาปั่นไปหารถแสดงบ่ครับ
ต้องแสดงมืออะไร
ไกลบ่ครับ
วันที่สิบห้า
บ้านใจเกินร้อยบ่แม่
สามสิบกว่าโลพู้นแหล้ว
ว้า
ปั่นจักรยานมาจากชุมพร
เดินทางปลอดภัยค่ะปันดีๆเด้อ
เอบีเอบี
เงินสิซื้อข้าวบางมื้อก็แทบบ่มี
นั่น
เนี่ย
ปันมาไกลได้แม่นเหรอ
อาศัยศาลาข้างทางนอน
ถ้าอยู่บริเติมน้ำมันรถเติมแต่น้ำมันคน
แต่มันคนก็บ่มีเงินซื้อก็บ่ได้กิน
เออก็นั่นล่ะน้ำมันคน
เดี๋ยวได้ผมได้ตัวเดียวกับบอสโจอยากได้ไว้สำรองเปลี่ยนอยู่ครับเองบ่มีเงินข้อยไปซื้อ
กลับยังไงครับ
ก็รถจักรยาน
มาปั่นจักรยานเลย
พู้นจอดอยู่พู้นเห็นอยู่บ่ข้างเสามาจัดหม้องจอดแล่นไปเอารถอุ๋งอุ๋งอิ๋งออกรถบอสโจมาจอดรถขวางทางจนลอย
แม่มันเป็นจังไหนแม่
จนบ่ได้นอน
หนูน่ารักแม่
เออน้องมาคือหอมแดงเข้ามาใหม่หอมแดง
บางอย่าง
แดงมา
น้องมันก็ช่วยค่าข้าวค่าน้ำมา
แยกหัวด้วยกัน
มันหั้กแพงหลายก็บ่กล้ากิน
พี่ตันคือขาวแท้แม่
เฮ้ย
คุณยางมาแล้วคุณ
ปะโถพระเอกตันตัน
แล้วหน้าผากเขาเป็นสัตว์คือขาวซ้ำนั้น
โอ้ มีอย่างนั้น
เอาเขาไม่ดู
นี่แบ่งเศษ
เดี๋ยว
เขา
สีพร้อม
คือแบ่งเขต
เขาฆ่าหัว
โอ
ตั้งแต่เกิดมา
ฆ่าหัว
้
ตั้งแต่เกิดมา
ยแบ่งกับแบ่งโพดลูกเลย
คือแบ่ง ทูโทน
ย่าหนาทูทนคักแน่เนี่ย
บอไอ้เฮากระขาดหัวขึ้นนะ
โอ้ย
ถามแม่เลยว่า
จ้า
ตั้งแต่เกิดมากับสีขาวมือนี่แล้วเนาะบางช่วง
อุ้ยอีกสองอีกสองขึ้นเด้มันเหลืออีกสองขึ้น
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าหลุดเสือกกามลงมานี่บอเลยเด้
อีกสองขึ้นอีกสองขึ้น
เออ นี่หนาเธอจะเป็นกันค่ะเป็นกันแม่
เอาซิก
บอกไว้ค่ะกระดอกกระเดีย
เป็น signature
กูซูกูซูนหนาทุกทน
ขนาดทูทนป้าพระเอกตันเป็นคนตีสองหน้าดิ
แต่ละคน
ตีซองหนา
ภาชนะใด ใจดำอีเลียล่ะบ่รักบ่รักและผากตันเลย ภาชนะใด
ว่าเท่ากัน
ภาชนะใดไม่รักหน้าผากตันเลย
ไปเราบอกให้เอาฝามาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว คือจังแถวทั้งนี้
เอาอย่างนี้วันนี้เอา
เนี่ย เอาเอา
บอ
บ่ขึ้นแล้วนี่
ที่นอนนี่คือหัวมันวะ
บ่ขึ้นแล้วนี่มีกับหัวอายคักโพด
เอาโอ้พี่น้องไปตังหัวหมดเลยเอาพี่น้องเบิ่ง
นายประสูพวกบัวนางไปนางมาถามว่าไอ้ตันจะยังวัดใดก็เมื่อนะคือร้องเพลงที่เกียรติน้ำกันทุกเมื่อทุก
บอ
เอา
มือ
บ่ได้พ่อกันดีขึ้น เรื่องไหน
จังหวัดไหนร้องเพลงที่เกียรติน้ำกันทุกมือ
โอ้ยเอาหนูลงเนี่ยหนูท้องแข็ง
เอา
ฮึฮึ
นี่เด้นี่ผู้ถามมวนนี่ไอ้ตันอยู่จังหวัดใดเพิ่นวะบอกกันไปกันว่าไอ้ตันอยู่จังหวัดใดเพิ่นวะเอา
แม่หนูถาม
ก็ยังลืมขึ้นร้องเพลงที่เกียรติน้ำกันทุกมือ
ขึ้นศรีสะเกษนำกันเสมอ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยหัว
ฉันบอกแล้วว่าภาชนะใดใจดำอีหลี
ใจดำอีหลีครับ
ใจดำกับหน้าผากเธออีหลี ภาชนะใดไม่รักตันเลย
เออขึ้นก็
พอใจเดา
นี่
บาสบาสนี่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 ตันยาล่าเด้อ
บอเอานี่เพิ่น
บ่แม่นบ่แม่นสไตล์อัน
สไตล์พ่อการด้วยดิ
ตันเลยสไตล์พยาการเนี่ยนี่
เพิ่นเอาไหมเอาไหมไอ้เอาท่อนนี้
ลองในซ้ำนี่แล้วท่อนต่อไปโมโหว่า
น้ำตาไหลยาว น้ำตาไหลยาว น้ำตาไหลยาว
แสงส่องฟ้าเลี้ยวมองนภาน้ำตาไหลยาว
เออ
ได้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 
บัตรจักซี่นะก๊อปดีดีเด้ อันทานตะวันมาขึ้นนี่แม่เอาดูขอยางมาจะสะเดิด โอ้ย เมื่อยแต่ละมือ
พยาการว่าว่างที่น่ะอันลูกผู้หล่อเย็นที่ละผู้แบบเดียวมึงเอาอันนี้ยังก่อนมึงเอาท่าตะวันมึงหลอดเอาท่าตะวันมึงให้มันหลอด
โอ้
ท่านตะวันก็เลยสิรุน
ตัวแถวขึ้น
ลานตะวันหนางอกงอกแล้ว
อย่าลืมนะครับมันเหลืออีกสองคืนนะครับ
อุ้ย อีกสองคืนไปแต่เปื่อยให้
ไม่ได้แท้
เราจะต้องเอือบแป้งกันอีกสองคืน
ศึกนี้ หวังว่าคงจะไม่มีวันไหลนะ
เจ้าว่าเจ้าหูแพ้ขึ้นไปนะเว้ย
เท่าเลยสิไลกัน
ฮะ
เท่าเลยละสิไลให้
มันต้อง เออ เดี๋ยวมื้อนี้บ่ผูกแพดอกแต่แหละมันกระเทอยู่ดอก เอาไปมาว่าแม่นแม่น้ำสองสีอยู่บนเลย เอาถึงใจพี่แบงค์
แม่น้ำสองสี โอ้
ว่า
น้ำของเสียพูดเสียพูดจริงค่ะ
ว่าเเอาถึงใจเอาก็เห็นก็เห็นจุดเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับแอนตาร์กติกบ่
ไปว่า
ไอ้หวยมันแล้วก่อนมาค่อยเว้ามันยังฟังบ่รู้เรื่อง
ไปว่าน้ำทะเลก็น้ำของ
เอาเอา เป็นแต่เมื่อยเนาะ เอาครับมื้อนี้พ้อกันครับอยู่วัดโพธิ์ชัยครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
จังหวัดหนองคายครับเฮาสิไป
สาวหนองคายที่อายนัดเจอที่ริมโขง
อืม จากบ้านนา มาโดน
แม่
สิเป็นจั่งใดเนาะบาดนี้
เอายังมาเศร้าเหรียญเนี่ยตีบ่กล้าย่างออกไปได้อบัดนี้ ไปยังไงนี่นอน
หือผมไปรถบัส
อ๋อ
มินิบัส บัสสกู
โอ้ขอโทษ
พี่แบงค์รออะไร
นั่งค่ะ แล้วเข้าเมืองก่อนคือรถมันสิหลับ
ครับพี่เด้อสอง
เอ้ยภาษา
ถ้าเราขับบ่ดีกูสิขับเอง
ได้งานบ้านไม่ก้อยว่ากิน
แต่ให้ตกก็
ยางใจกบใจเขียด
ตันมันลองมวนก็เจ้าได้เป็นหยังเหรอลองมวนก็ไอ้อลิสลองมวนก็ตุน
คู่เอก คู่เอกแห่งปี
ทานตะวันดินทานตะวัน
ผู้ใดบอกกระซังบ่เคยเถียงแต่ว่าบ่เฮ็ดขาดเถิด
อืมมีเรื่องออกคลิปเลยที่ผ่านไปกับทาง
มือมันดีแล้วที่แม่บอกว่ามันดีแล้ว
เจ้าสิร้อง.